วัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Gold Secret
เรื่องราวของทองคำที่หลายคนไม่รู้ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gold Secret Podcast วันนี้มาถึง อี พี สาม แล้วนะคะ
ใช่แล้วครับ อี พี สอง ที่ผ่านมาเราพูดกันถึงเรื่องทองคำกับสงคราม ว่าทุกสงครามใหญ่ ๆ ในโลกอะนะ ไม่ว่าจะโรมัน สเปน นโปเลียน หรือนาซีเยอรมัน ล้วนมีทองคำอยู่เบื้องหลังทั้งนั้น เพราะทองคือเชื้อเพลิงการรบ ใครมีทองก็มีพลัง ใครไม่มีทองก็อยู่ยาก
ใช่ค่ะ ฟังแล้วแบบโอเลยอะหนูไม่คิดว่าทองจะเป็นอะไรที่จริงจังขนาดนั้นในประวัติศาสตร์ ไม่ใช่แค่ใส่สวยๆแล้วนะคะเนี่ย
ถูกต้องครับ แล้ววันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะเรื่องใหญ่กว่าเดิม นั่นคือวันที่โลกทั้งใบเคยผูกเงินไว้กับทอง แต่สุดท้ายกลับตัดสายสัมพันธ์นี้ทิ้งไป และนั่นเปลี่ยนอนาคตเศรษฐกิจโลกตลอดกาลเลยครับ
ดีเลยค่ะ แต่ก่อนจะเข้าประเด็นขอบอกเพื่อนๆที่ฟังอยู่เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วย เพราะการติดตามไม่ใช่แค่ได้ฟังเรื่องราวสนุกๆเกี่ยวกับทองคำแต่คุณยังจะได้แนวคิดและความรู้เรื่องการเงิน การออม การลงทุน ที่เอาไปใช้ในชีวิตจริงได้ด้วย
ใช่ครับ เพราะเป้าหมายของเราเนี่ยคือไม่ใช่แค่เล่าให้สนุก แต่ทำให้คุณฟังแล้วได้เกราะป้องกันทางการเงินของตัวเองด้วยครับ
งั้นไปเริ่มกันเลยค่ะกับ อี พี สาม ทองคำ vs เงิน เมื่อโลกเลิกผูกชีวิตกับทองคำ
โอเค พี่ปอนขอย้อนกลับไปช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่ สอง นะ ระบบที่ใช้กันทั่วโลกคือ Gold Standard หรือมาตรฐานทองคำ หมายความว่าทุกธนาคารกลางจะพิมพ์เงินได้ก็ต่อเมื่อมีทองเก็บอยู่ในคลังพอที่จะค้ำเงินนั้น เช่น หนึ่ง ดอลลาร์เท่ากับหนึ่งส่วนสามสิบห้า ออนซ์ทองคำ ใครถือดอลลาร์ก็สามารถไปแลกทองได้จริง
อ้าว งั้นเงินก็ไม่ใช่แค่กระดาษ แต่เป็นใบเสร็จแทนทองจริง ๆ ใช่ไหมคะ
ๆ ถูกต้องเลยครับ และนี่คือสิ่งที่ทำให้เศรษฐกิจโลกมั่นคงมาก เพราะเงินที่หมุนเวียนอยู่มีทองคำจริงค้ำอยู่ข้างหลัง
ฟังแล้วรู้สึกมั่นใจกว่าตอนนี้เยอะเลยนะคะพี่ปอน
ใช่ครับ แต่ก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบขนาดนั้นนะนะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อ พี่ปอนขอย้อนกลับไปอีกนิดนะครับ ปี หนึ่งเก้าสามสาม หลังเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่หรือ The Great Depression ประธานาธิบดีแฟรงคลิน ดี รูสเวลต์ออกกฎหมาย Executive Order หกหนึ่งศูนย์สอง ห้ามประชาชนอเมริกันถือทองเกินจำนวนเล็กน้อย ให้ทุกคนเนี่ยเอาทองไปแลกกับเงินดอลลาร์กระดาษ
ฮะ คนอเมริกันโดนยึดทองหมดเลยเหรอคะ
ใช่ครับ น้องดอลลาร์ รัฐบังคับให้ทุกคนเอาทองไปแลกกับเงินดอลลาร์กระดาษ ใครฝ่าฝืนมีโทษปรับหนักและติดคุก
โห ทำไมถึงโหดขนาดนั้นคะ
เพราะรัฐบาลอยากรวบรวมทองไว้ในมือกลาง เพื่อใช้ค้ำระบบการเงินและพยุงเศรษฐกิจ ประเทศต้องเอาทองมาเป็นทุนสำรอง แทนที่จะปล่อยให้คนทั่วไปเก็บ
หนูว่าเป็นกฎหมายที่ฟังแล้วแอบน่ากลัวเลยนะเนี่ย
ก็ใช่นะ แต่มันก็สะท้อนว่าทองคือของจริง ถึงขั้นรัฐต้องควบคุมเองเลยใช่ไหมครับน้องดอลลาร์
มาหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะครับประเทศต่างๆ ต้องการฟื้นเศรษฐกิจ เลยมีการจัดประชุมใหญ่ที่ Bretton Woods ปี หนึ่งเก้ เก้าสี่สี่ แล้วตั้งระบบใหม่ในการค้า โดยกำหนดให้ทุกประเทศต้องเอาค่าเงินของตัวเองไปผูกกับดอลลาร์ และดอลลาร์ผูกกับทองอีกที ที่ราคา สามสิบห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์
แปลว่าทุกสกุลเงินในโลกตอนนั้นอ้อมไปหาทองผ่านดอลลาร์
ใช่ใช่ดอลลาร์ และเหตุผลที่ใช้ดอลลาร์เป็นแกนกลาง เพราะสหรัฐถือทองเยอะที่สุดในโลกตอนนั้นเกือบ สอง ใน สาม ของทองคำทั้งโลกเลย และทองคำพวกนี้ส่วนใหญ่เก็บไว้ที่ Fort Knox ซึ่งยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่นคงจนถึงปัจจุบันเลย คุณคุณชี้นี้ไหมครับ
อ๋อ อเมริกาก็เลยครองโลกการเงินเต็มๆเลยสิคะพี่ปอน
ก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละฮะ แต่ปัญหาคือเมื่อเวลาผ่านไป สหรัฐเริ่มพิมพ์เงินมากเกินปริมาณทองคำโดยเฉพาะช่วงสงครามเวียดนามนะฮะรัฐบาลต้องใช้เงินมหาศาล ทองคำที่มีอยู่จริงไม่พอค้ำประกันการพิมพ์เงินเนี่ยช่วงนี้แหละ ประเทศอื่นๆ เริ่มสงสัยนะ ฝรั่งเศสถึงกับส่งเรือรบมาขอแลกดอลลาร์คืนเป็นทองจริง ๆ เพราะกลัวอเมริกาโกงทองคำอะนะ
โอ้โห เหมือนถอนเครดิตกันเลยนะคะเนี่ย
จนถึงจุดที่สหรัฐทนไม่ไหวแล้วอะนะ ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ประธานาธิบดีริชาร์ด นิกสัน ประกาศเลิกผูกดอลลาร์กับทองตั้งแต่นี้เป็นต้นไป เหตุการณ์นี้เรียกว่า Nixon Shock และประเทศต่างๆ ก็ช็อกกันเหมือนกันเลย
อ่าฮะ
การเลิกผูกทองนี่แหละครับ เป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ของประวัติศาสตร์โลกเลย แต่มีหลายฝ่ายนะครับบอกว่ามันมีข้อดีอยู่หลายข้อนะ เช่น ข้อดีคือรัฐบาลมีอิสระพิมพ์เงินเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ เพราะโลกเดินหน้าเร็วขึ้น มีการลงทุนโครงการใหญ่ ๆ เกิดขึ้นมากมาย แต่ก็มีข้อเสียมหาศาลเช่นเดียวกัน หรืออาจจะมากกว่าด้วยซ้ำนะครับ ข้อเสียคือเงินเฟ้อเกิดขึ้นทันที และรุนแรงด้วย ค่าของเงินลดลงเรื่อยๆ เป็นพร้อมกันทั่วโลกเลยนะครับเหตุการณ์นี้ ค่าเงินผันผวนทำให้บางประเทศเศรษฐกิจพังต่อหน้าต่อตากันเลยนะ ส่วนประชาชนทั่วไปทั่วโลกเสียอำนาจการซื้อจากภาวะเงินเฟ้อรุนแรง
แปลว่าตั้งแต่นั้นมาเงินทุกใบก็คือ fiat money เหรอคะ แล้วมันหมายความว่ายังไงคะ
ถูกต้องครับ Fiat Money คือเงินที่มีค่า เพราะรัฐบาลประกาศให้มีค่า ไม่ได้มีทองค้ำประกันครับ
ต่างจากสมัยก่อนยังไงคะ พี่ปอนน้องดอลล่ายังงงๆอยู่เลยค่ะ
ต่างกันมากเลยนะ แต่เดิม หนึ่ง ดอลลาร์เท่ากับทองจริงที่แลกได้ ส่วน Fiat Money เท่ากับว่าเราแค่เชื่อใจรัฐบาลว่าจะรักษาค่าเงินให้อยู่แบบนี้ต่อไป แต่จริงๆ ประวัติศาสตร์ก็พิสูจน์แล้วว่า เงินเฟ้อกัดกินมูลค่าตลอดมา และจะกัดกินไปต่อไปเรื่อยๆ ครับ พอเงินไม่ผูกกับทองทำให้ราคาทองคำลอยตัว ราคาขึ้นลงตาม demand โลกทันทีเลยครับ อย่างเช่น วิกฤตน้ำมันปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม ราคาทองจาก สามสิบห้า ดอลลาร์ พุ่งเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ คิดเป็นอัตราเพิ่มขึ้นถึง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ วิกฤตซับไพรม์ สองพันแปด ทองคำขึ้นกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ภายใน สอง ปี และล่าสุดนะ โควิด สองพัน ยี่สิบ ราคาทองคำทำ all time high ที่ สองพันเจ็ดสิบ ดอลลาร์กันเลยทีเดียวครับ
ทุกครั้งที่โลกปั่นป่วน ทองพุ่งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพราะทองคือ safe haven ของจริง น้องดอลลาร์เชื่อไหมครับ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ถึงปัจจุบัน ถ้าเราซื้อทองคำแล้วเก็บไว้ตั้งแต่รุ่นคุณทวดเราอะนะ ถ้าไม่ขายเลยนะ ราคาทองจะขึ้นไปมากกว่า ห้าพันเปอร์เซ็นต์อีกนะ โอ้ ตอนนี้คงเป็นเศรษฐีกันไปแล้วนะ สิ่งที่เราเรียนรู้นะครับ คือการออมทองในระยะยาว เป็นการสร้างภูมิคุ้มกัน ตัวอย่างเช่น ใครเก็บทองตั้งแต่ปี สองพันสิบ ตอนนั้นบาทละประมาณ หมื่นแปดพัน วันนี้ราว ห้าหมื่นสี่พัน กำไรเกือบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ ใน สิบห้า ปี ถ้าซื้อเก็บไว้สัก สิบ บาทเนี่ย มีเงินครึ่งล้านเลยนะเนี่ย
แค่เก็บเฉยๆ ไม่ได้ทำอะไร ก็กำไรสามเท่าเลยอะสุดยอดเลยพี่ปอน น้องดอลล่าขอ time machine โดเรมอนหน่อยได้ไหมคะ จะย้อนไปซื้อทองเลยนะเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่าถ้ามีโดราเอมอนจริงอะนะ พี่ก็อยากย้อนกลับไปเหมือนกันครับ นี่ไงคือพลังของการออมทอง มันไม่หวือหวาเหมือนหุ้นหรือคริปโต แต่มั่นคงและพิสูจน์แล้วว่ารอดทุกวิกฤต
แต่พี่ปอนคะ หนูเห็นคนรุ่นใหม่ไปสนใจบิตคอยน์กันเยอะมากเลย เขาบอกว่ามันคือทองคำดิจิตอล จริงไหมคะ
ใช่ครับ บิตคอยน์มีคุณสมบัติคล้ายทองหลายอย่าง เช่นมีจำนวนจำกัด ขุดได้ยาก แต่ก็มีความต่างเยอะมากเลย ทั้งเรื่องความผันผวน เทคโนโลยี และวิธีที่คนเชื่อถือมัน
โห แบบนี้ต้องฟังต่อแล้วค่ะ ว่าระหว่างทองกับบิตคอยน์สุดท้ายใครจะชนะใจนักลงทุนมากกว่ากัน
ใช่ครับดอลลาร์ ไว้เจอกันใน อี พี สี่ ทองคำกับบิตคอยน์รุ่นพี่ปะทะรุ่นน้องกันนะจ๊ะ รับรองสนุกสนุกแน่ ๆ
ได้เลยค่ะ พวกเราอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม Gold Secret กันด้วยนะ เดี๋ยวจะพลาดเรื่องราวดีๆ ตอนต่อไปกันจ้า